การกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองจึงเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง ซึ่งวรรคสองให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ อาศัยเหตุผลดังกล่าวจึงวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งและสั่งการให้ผู้ ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการกระทำเลิกการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น เพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสอง และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพิธีพิจารณา ของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบสี่